บัติชัดเจน ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งการปฏิบัติในหลักธรรม ก็คือให้ลงมือทำด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก พระองค์ทรงสอนอีกว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเท่านั้นเป็นที่พึ่งของตน โกหินาโถปโรติยา ไม่มีใครอื่นที่จะมาเป็นที่พึ่งของเราได้ อัตนาหิสุทันเตนะ ถ้าบุคคลฝึกตนอย่างดีแล้ว นาถังละพติทุลภัง ย่อมได้ที่พึ่งที่ได้โดยยาก เมื่อเราได้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธที่แท้จริงแล้ว เราก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องเช่น เวลากราบพระก็ต้องกราบด้วยความเคารพ ซาบซึ้งในพระพุทธคุณ ที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐสุดเป็นผู้หมดกิเลสแล้ว เราก็ย่อมเจริญรอยตามพระองค์ได้ แต่ไม่ใช่ให้พระองค์เป็นเหมือนแก้ววิเศษที่คอยเนรมิต สิ่งต่างๆที่เราอยากได้ ถ้าคิดแบบนั้นก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นสาวกผู้ประเสริฐ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้สอนให้เราลงมือปฏิบัติให้เราลงมือทำ ลงมือทำความดีเวลามีปัญหาก็นำธรรมะที่เหมาะสมมาปฏิบัติให้หมดปัญหา หมดความทุกข์ ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เปรียบเสมือนยา ยาก็มีหลายประเภท บางประเภทก็ต้องกินก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงบ้าง1 ชั่วโมงบ้าง บางประเภทก็ต้องกินหลังอาหารทันที กินกี่เม็ดก็ต้องกินให้ถูกต้อง ถ้ากินไม่ถูกต้องโรคต่างๆก็จะไม่หาย สุดท้ายก็ต้องตาย ก็ต้องจากกันไปใช่ไหม การเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเรายังมีความหลงอยู่ มีอวิชชาอยู่ มันก็ยังมีการเวียนว่ายตายเกิด เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนั้นมันจึงมี จงพัฒนาตนเพื่อรับรู้เข้าถึงความเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติตั้งแต่ปัจจุบันนี้แหละ แม้ว่ามันจะต้องเดินทีละก้าวทานข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง ตามอริยมรรคมีองค์แปดประการ เอาหลักมาเป็นหลักเอาหลักมาเป็นใหญ่เอาธรรมเป็นที่ตั้ง เพื่อเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ถ้าเราเข้าใจ หลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ประเสริฐชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุข ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามหลักข้างต้น ว่าเป็นของดีจริง ดีอย่างประเสริฐดีอย่างไม่มีโทษเพื่อความดับทุกข์ในที่สุด อาตมาภาพได้นำธรรมะของพระพุทธองค์ ได้มาแจกแจงมาสาธยายมาชี้แนะ มาแจกปัญญาแจกศาสนาแจกธรรมวินัยและแจกสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อเดินตามรอยพระพุทธองค์อย่าง 100% 1,000,000% เนาะ เทศนาปริโยสาเน ในอวสานอันเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ รัตนัตยมุขาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ด้วยเดชและอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย จงมารวมกันเป็นภาวะปัจจัย ให้คุณโยมทั้งหลายประสบสิ่งอันมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ รับประทานพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ สาธุ สาธุอะหังพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต อุปาทิกัตตังเกเสสิภิกขุสังฆสะสัมมุขาเอตังเมสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพสิกขาปมุตเย ยถาพลังเจริยาหังสัมมาสัมพุทธสานังทุกขนิจรณะเสวะอาปนิสังอนาคเต หันทะมาหันทกานิมยังปเต อาปุจามะ เข้าจิจามยังพระอุกรณียา หันทกานิมยังปเต อาปุจามะพระอุจามยังพระอุกรณียาหันทกานิมยังปเต อาปุจามะพระอุจามยังพระอุกรณียา
และสัทธานิเกสา
ต่อไป ขอเชิญทุกท่านตั้งใจถวายการเทศน์นะครับ ปัจจัย ดอกไม้ธูปเทียน ที่ข้าพเจ้าภาคเพียร หามาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระธรรม ขอน้อมนำถวายพระสงฆ์ ด้วยเจตจำนง มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แก้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอริยเมตไตร ทุกภพทุกชาติไป ดังที่ข้าพเจ้า ได้ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วนั้นด้วยเถิดนิพพานะปัจจโย ตุสาธุ เดี๋ยวเขาเชิญทุกท่านนะครับด้วยกันประเคนจตุปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะครับรอให้พระคุณเจ้าท่านลงมาจากบนธรรมะเรียบร้อยนั่งเรียบร้อยก่อนนะครับ พระคุณเจ้านั่งเรียบร้อยก่อนนะครับขอเชิญทุกท่านเลยนะครับช่วยกันประเคนจตุปัจจัยการเทศแด่พระคุณเจ้านะครับเดี๋ยวนับสัญญาณนะครับพร้อมกันนะครับพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะครับ1 2 3สาธุอนุโมทามิ ทางโน้นเรียบร้อยแล้วครับตอน นี้พระคุณเจ้าท่านได้ พิจารณาอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้ขออาหารแด่พระคุณเจ้าเพื่อความจะได้ไม่มีโทษมีภัยอะไรนะครับ อาเสสาภาคาโว
เสสาภาคาโว
อัมหากัง
หากัน
บาปุนันติ
อา
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
อาหารที่พระคุณเจ้า
อาหารที่พระคุณเจ้า
ได้พิจารณาแล้วนั้น
ได้พิจารณาแล้วนั้น
พวกของข้าพเจ้า
พวกของข้าพเจ้า
ขอน้อมรับไว้
ขอน้อมรับไว้
เพื่อเลี้ยงดู
เพื่อเลี้ยงดู
เราสาธนิกชน
สาธุชน
ที่มาร่วมกัน
ที่มาร่วมกัน
ทำบุญในวันนี้
ในวันนี้
ขออย่าให้เป็นโทษ
ขออย่าให้มีโทษ
มีเวร
มีเวร
มีภัย
มีภัย
และบาปกรรมใดๆเพื่อความเบาใจ
และบาปกรรมใดๆเพื่อความเบาใจ
ขอให้พระคุณเจ้า
ขอให้พระคุณเจ้า
ได้อนุญาตแล้วนั้น
ได้อนุญาตแล้วนั้น
โปรดรับสาธุ
โปรดรับสาธุ
ขึ้นพร้อมกัน
ขึ้นพร้อมกัน
ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
สาธุ
ขอเชิญนะครับทุกท่านที่มี อาหารสำหรับกับข้าวถวายแด่พระคุณเจ้าด้วยกันยกลงนะครับ
ยกเลยยกเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้จุดน้ำนะครับ อิทังโน ยาตีนังโหตุ สุขีตาโหตุ ยาติโย ขอผลบุญ ที่ได้ทำแล้วนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวังเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุ ขี ทีฆายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง สัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพ นุภาเว นะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตจังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมังขันธานุภาเวนะปิฎกาจยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเต ทุนิมิตาสัพเพเต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภ วัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลก ยาเว ราโสกาสันตุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเตชะสาชยสิทธิพลังลาภังโส ทิปัจยังสุขังพ ลังสิริอายุตวันโนจะโพธังวุฒิจยสวัสตวาสาจะอายุจะชีวเสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสติภ วันตุเต
ขอเชิญทุกท่านกราบพระพร้อมกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอเชิญญาติธรรมทุกท่านนะครับก่อนที่เราจะ รับประทานอาหารขอให้ทุกท่านเมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายก่อนนะครับเพราะว่าเรามีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะพึ่งหอยปูปลาหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับขอเชิญครับสัพพะโรควิมุตโตสัมปสันตาภวะทิโตสัพพเวรมติตันโตนิพุโตสัตุวังภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวันทนาสีลิสนิจัง สาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง พลังสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ทั้งหลายอาหารที่ข้าพเจ้าได้บริโภคกันไปแล้วนั้นจงมารับอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลได้ทุกๆตนทุกๆท่านด้วยเถิด
เป็นอันเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เรียบร้อยหยาดน้ำเบ็ดเสร็จเรียบร้อยร่วมวงกันรับประทานอาหารเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะคะ แม่ชีนอนวัดค่ะ ประมาณนี้ค่ะภาพบรรยากาศก็คือเก่านะพี่น้องเนาะ เหมือนเดิมค่ะ ภาพบรรยากาศเหมือนเดิม ทางนี้ก็รวมกลุ่มรับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อย กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่ เหล่านางฟ้าทั้งหลาย ไปละค่ะไปละค่ะขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปวาดนะคะ พระนี่ก็เป็นว่าเรียบร้อยเสร็จสิ้นค่ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ